มนุษย์คือผู้ทำลาย คำคำนี้สามารถนำมาใช้อธิบายถึงสาเหตุการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศทั่วโลกได้เป็นอย่างดี การทำลายป่าไม้ การปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ และมลพิษของโรงงานอุตสาหกรรม ล้วนเป็นสาเหตุให้สภาพภูมิอากาศของโลกแปรปรวน เป็นพายุร้ายรุนแรงและถี่ขึ้น ทำลายพื้นดินชายฝั่งทะเลจากอุบัติเหตุพายุแต่ละครั้งการเกิดพายุไต้ฝุ่นหลายครั้งในอ่าวไทย เริ่มจากภาคใต้ขึ้นมาถึงแนวชายฝั่งทะเลทุกแห่งของประเทศไทย ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2520 เป็นต้นมา ส่งผลกระทบอย่างรุนแรงกับหมู่บ้านขุนสมุทรจีน ซึ่งทำเลที่ตั้งของหมู่บ้านเป็นหน้าด่านแรกของชายฝั่งทะเลภาคกลาง เป็นที่โล่งกว้าง จึงได้รับความเสียหายรุนแรงจนชาวบ้านต้องย้ายบ้านหนีคลื่นน้ำทะเลกัดเซาะเข้าไปสร้างบ้านหลังใหม่ลึกเข้าไปในแผ่นดินจนถึงปัจจุบันบางครอบครัวต้องย้ายบ้าน 8-10 ครั้ง นับตั้งแต่ปี 2537 เป็นต้นมา ชาวบ้านขุนสมุทรจีน นำโดยผู้ใหญ่บ้านคือนางสมรเข่งสมุทรถือเป็นบุคคลสำคัญในการเริ่มต้นการต่อสู้กับภัยพิบัติร่วมกับชาวบ้านในพื้นที่ ด้วยการขอความช่วยเหลือจากหน่วยงานทั้งภาครัฐและภาคเอกชน ในเรื่องการพังทลายของชายฝั่งทะเล และส่งผลให้ประชาชนมากกว่า 200 ครอบครัว ไม่มีที่อยู่อาศัยและที่ทำกินเป็นของตนเอง ด้วยการต่อสู้ด้วยอุดมการณ์ที่ต้องการปกป้องผืนแผ่นดินเกิดเอาไว้ให้ลูกหลาน
ตั้งแต่ปี 37อ่ะต่อสู้มากับพวกหมอพวกอะไรเงี้ยชีวิตคนคนหนึ่งก็มีบ้าน10หลัง11หลังแล้วยังเหลืออีกคนหนึ่งที่มี11หลังไม่รู้จะท้อยังไงอ่ะมันพังมาก็ต้องขยับใหม่เห็นคนเนี่ยคนนู้นก็ต้องไปแล้วคนนี้ก็ต้องไปแล้วพ่อแม่พี่น้องเนี่ยพัดพรากจากกันเนี่ยคนไหนที่พอจะมีลืมตาอ้าปากได้เขาก็ย้ายไปอยู่ข้างนอกอยู่ถ้าปล่อยอย่างนี้ต่อไปก็ต่อไปลูกหลานไม่มีที่อยู่หรอกพี่น้องพัดพรากจากกันไปเพราะว่ามันพังมาก็ต้องไปถ้าไม่สู้ไว้เนี่ยมันก็คงจะไม่เหลือ ถ้าไม่ได้ลูกชายก็ เราก็ไม่ไหวแล้วได้แต่ร้องร้องก็จนไม่มีแล้วเงินทองหมดแล้วแฟนก็บอกพอเหอะเลิกเหอะแม่มึง หน่วยงานเขายังไม่เอาเลยแล้วมึงจะมาทำอยู่ทำไมเลิกเหอะเราก็หมดไปเป็นล้านล้านล้านฝ่าแล้วลูกบอกไม่ต้องเลิกหรอกแม่สู้ต่อไปเหอะนึกว่าสู้เพื่อแผ่นดินเกิดของแม่
กว่า 30 ปีที่ชุมชนเล็กๆแห่งนี้ต้องเผชิญกับภัยพิบัติปัญหาการกัดเซาะชายฝั่งอย่างรุนแรงเป็นอันดับต้นๆของประเทศ หากชุมชนขาดซึ่งความรัก ความสามัคคี ชุมชนแห่งนี้อาจถูกกลืนหายไปกับทะเลและแผนที่ประเทศไทย ด้วยความเข้มแข็งและความเสียสละของผู้ใหญ่สมรได้มอบหน้าที่ให้กับผู้ใหญ่โพ ผู้เป็นลูกชายของผู้ใหญ่สมรได้มาสานต่ออุดมการณ์อย่างต่อเนื่องและยังคงไว้ซึ่งศรัทธาของประชาชนในพื้นที่ที่ให้การยอมรับกับผู้นำคนใหม่ด้วยการพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสมองเห็นถึงโอกาสในการพัฒนาชุมชนของตนให้เป็นที่รู้จักให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวและแหล่งเรียนรู้ศึกษาวิจัยด้วยทรัพยากรทางทะเลและทรัพยากรทางธรรมชาติที่ยังคงอุดมสมบูรณ์วิถีชีวิตชาวประมงที่ยังคงเป็นเอกลักษณ์และเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ที่ถูกค้นพบในชุมชนด้วยการทำงานร่วมกันกับนักวิจัยเพื่อพัฒนาชุมชนให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ยังคงไว้ซึ่งความเป็นเสน่ห์ของชุมชนในขณะเดียวกันการร้องขอความช่วยเหลือจากหน่วยงานรัฐและเอกชนก็ยังคงดำเนินต่อไปและความรุนแรงของปัญหาภัยพิบัติก็เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องเช่นกัน
พายุลินดานี่ก็พังยับเยินหมดเลยอะ ตรงนี้ก็เป็นทะเลหมดเลย พื้นที่เนี่ยเป็นแม่น้ำหมดเลยอะแล้วก็พังน่าดูเลย 40 นี่ต้องหนีมาอยู่อนามัย แล้วก็อยู่โรงเรียนไอ้ทางฟากตะวันตกเนี่ยหมู่ 9เนี่ยก็ไปอาศัยศาลาวัด
การฟื้นคืนธรรมชาติที่ถูกทำลายไป คือทางแก้ปัญหาที่ถูกต้องและยั่งยืน การปลูกป่าชายเลนในพื้นที่ก็ได้เริ่มขึ้นตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2540 เป็นต้นมา การฟื้นฟูป่าชายเลนให้คืนกลับมา คือแนวเขื่อนธรรมชาติที่ป้องกันปัญหาการกัดเซาะชายฝั่งที่ดีที่สุด ด้วยโครงสร้างของพันไม้ในป่าชายเลนที่หลากหลาย จะคอยยึดเกาะแผ่นดินไม่ให้โดนกัดเซาะจากน้ำทะเล ด้วยความตระหนักถึงคุณค่าของป่าชายเลน คือหนทางที่จะนำไปสู่การแก้ปัญหาในระยะยาวอย่างยั่งยืน
ก่อนเนี้ยมันบ้ามันพวกเนี้ยมีใครเขาปลูกป่าลงทะเลก็เราไม่รู้จะทำอะไรเราหมดหนทางนะเราก็เหมือนคนสิ้นคิดก็สู้ไปปักทีแรกปักก็อวนใส่อวนเขียวใส่ปักไม้พอกระยอมันขึ้นมาเต็มอวนก็ปลดอวนออก ยกขึ้นมาใหม่ก็ตรงหลังวงหลังวัดอ่ะโอ้โห ริมตะวันตกมันสู้ไม่ได้มา ขึ้นริมตะวันออก เราก็แบบโอ้โหเราก็ต่อสู้แต่ว่าถ้าไม่ได้ลูกชายก็ เราก็ไม่ไหวแล้ว ดีขึ้นหยุดไงหยุดด้วยภูมิปัญญาชาวบ้านแหละไม้มั่งหินมั่ง ดินมั่งต่อสู้กันไปแล้วก็คือปลูกป่าปลูกป่านี่ก็คือได้ผลเราได้แปลงใหญ่ตรงนู้นอะไม่พัง
เรื่องราวการต่อสู้ของคนในชุมชนบ้านขุนสมุทรจีน คือกลุ่มคนเล็กๆ ที่ไม่ยอมให้ชุมชนของตนต้องล่มสลายทำให้ชุมชนแห่งนี้เป็นที่รู้จักทั้งในประเทศและต่างประเทศ และในวันที่ 5 มิถุนายน ปีพุทธศักราช 2550 ซึ่งถือเป็นวันสิ่งแวดล้อมโลก กรมส่งเสริมคุณภาพและสิ่งแวดล้อม กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ได้ใช้ภาพโบสถ์ของวัดขุนสมุทรจีน ซึ่งตั้งอยู่กลางทะเลปะทะกับกระแสคลื่น เป็นสื่อรณรงค์ในเรื่องสภาวะโลกร้อน และให้เห็นถึงความรุนแรงของการเปลี่ยนแปลงของภูมิอากาศ และส่งผลกระทบต่อประเทศไทย หนึ่งภาพถ่ายสามารถทดแทนคำบรรยายได้หลายล้านคำ คืออีกบททดสอบของชุมชนแห่งนี้ ซึ่งจากภาพถ่ายดังกล่าวทำให้สื่อต่างๆทั้งในและต่างประเทศให้ความสนใจ และได้ถ่ายทอดเรื่องราวการต่อสู้อย่างเข้มแข็ง และไม่ยอมแพ้ของคนในชุมชน การปรับตัวของคนในชุมชน จากเดิมที่เคยอยู่กันอย่างเงียบสงบ ด้วยความเป็นชุมชนเล็กๆ และห่างไกลจากความเจริญภายนอก ทำให้เริ่มมีประชาชนจากต่างถิ่น ต่างเข้ามาเยี่ยมชม และอยากที่จะเห็นโบสถ์ที่ตั้งอยู่กลางทะเล การปรับตัวของคนในชุมชนได้เริ่มขึ้น ด้วยแนวคิดการพัฒนาการท่องเที่ยวในชุมชน โดยมีการจัดตั้งคณะกรรมการทำงานร่วมกันกับนักวิจัยจากคณะวิทยาการจัดการ มหาวิทยาลัยราชภัฏธนบุรี มาอย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2547 เป็นต้นมา การทวงคืนแผ่นดินด้วยการสร้างป่าชายเลนตลอดแนวชายฝั่ง คือคำตอบและทางออกสุดท้ายที่สามารถแก้ปัญหาดังกล่าวได้ แต่หากการปลูกป่าชายเลนนั้น สามารถสร้างจิตสำนึกให้กับคนนอกพื้นที่ได้นั้น จะเปรียบเสมือนการได้ปลูกต้นกล้าแห่งจิตสำนึกลงไปในจิตใจของนักท่องเที่ยวที่มาเยี่ยมชม
เราได้เห็นการทำงานของแม่ครับมาตั้งแต่เล็กๆ ก็เลยมันซึมซับมาแล้วเราก็เลย สานต่องานที่แม่เขาทำมาเรื่อยๆ แล้วเราก็พัฒนา ไปอีกรูปแบบหนึ่งคือเริ่มเอาการท่องเที่ยวเข้ามา เชื่อมโยง แล้วก็เอาการท่องเที่ยวขึ้นมาทำให้เกิดประโยชน์กับในชุมชน เพื่อหารายได้เข้ามาทำงานด้านสิ่งแวดล้อมที่เราทำตั้งแต่แรกก็คือเป็นกิจกรรมท่องเที่ยวเนี่ยเรามาเสริมกิจกรรม สิ่งแวดล้อมของชุมชนของเราครับ
ดังนั้นการสร้างเรื่องราวและการค้นคว้าหาความรู้เพิ่มเติม และการจัดอบรมสร้างทักษะการจัดการการท่องเที่ยวให้กับคนในพื้นที่ ที่จะสามารถถ่ายทอดเรื่องราวการต่อสู้ และให้เห็นถึงคุณค่าของทรัพยากรธรรมชาติ โดยเฉพาะป่าชายเลน จึงเป็นสิ่งจำเป็น และเป็นการสร้างอัตลักษณ์ให้แก่ชุมชนบ้านขุนสมุทรจีน
ณปัจจุบันนี้มาถูกทางครับ เพราะว่ามันไปกันได้ แล้วก็การท่องเที่ยวที่เราจัดเนี่ยมันไม่ทำลายสิ่งแวดล้อม ไม่ทำลายชุมชนเรา แต่เราให้เขามาเที่ยววิถีชีวิตในชุมชนเรา แล้วก็นำรายได้มาพัฒนาชุมชน ณ ปัจจุบันเนี่ยภูมิปัญญา รูปแบบเทคนิคต่างๆเนี่ยที่ชาวบ้านช่วยกันกับหน่วยงานราชการเนี่ยครับมันเพียงพอแล้วที่เราจะก่อสร้างสิ่งที่มันเกิดประโยชน์ขึ้นมา และไม่มีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม แต่ยังขาดเรื่องการสนับสนุนจากหน่วยงานรัฐครับที่เรายังไม่มีงบประมาณในการก่อสร้างณปัจจุบันเราก็ทำเองโดยชุมชน แล้วก็หน่วยงานบางหน่วยงานที่เข้ามาสนับสนุน ก็ได้ในปริมาณที่ไม่มาก ก็ยังสามารถก็ทำกันอยู่เรื่อยๆครับ แต่ถ้าทำในภาพรวมทั้งหมู่บ้านทั้งตำบลเนี่ยคงจะต้องพึ่งภาครัฐที่งบประมาณที่มันค่อนข้างสูง ที่เราจะต้องได้รับการสนับสนุนมา
ความรักและหวงแหนแผ่นดิน และความสามัคคีของคนในชุมชนที่ไม่ยอมแพ้แก่โชคชะตา พลังของชุมชนที่ร่วมกันต่อสู้กับภัยธรรมชาติ ที่พร้อมจะทำลายวิถีชีวิต แผ่นดินเกิดที่บรรพบุรุษได้มอบไว้ให้ ยังคงส่งผลและสืบเนื่องดำเนินต่อไปอย่างไม่มีวันหยุดพัก ในขณะเดียวกัน ความรุนแรงของภัยธรรมชาติที่นับวันจะทวีความรุนแรงมากขึ้น เปรียบเสมือนบททดสอบพลังความสามัคคีของคนในชุมชนเช่นกัน
จะอุดมการณ์ที่จะรักษาผืนแผ่นดินบ้านขุนสมุทรจีนครับคงจะต้องสืบต่อทอด ให้รุ่นลูกรุ่นหลานเยาวชนรุ่นใหม่ต่อๆไปครับเพราะเราก็สร้างเด็กรุ่นใหม่ และปลูกฝังความรักชุมชนให้กับเขาในรุ่นต่อๆไปครับยังไงก็คนบ้านขุนสมุทรจีนคงไม่ทิ้งชุมชนบ้านขุนสมุทรจีนครับ คงอาจจะอยู่จนวันสุดท้ายหรือไม่เราก็ป้องกันให้มันอยู่รอดจนได้ครับ
หากแต่คนในชุมชนไม่ยอมแพ้ และสามารถปรับตัวให้เข้ากับการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศ ในขณะเดียวกัน การเป็นเจ้าบ้านที่ดีในการให้การต้อนรับนักท่องเที่ยวผู้มาเยือน การยกระดับการท่องเที่ยวให้เป็นการท่องเที่ยวเชิงศึกษาเรียนรู้ พร้อมกับกิจกรรมที่สนุกสนาน และสอดแทรกองค์ความรู้ และสร้างจิตสำนึกให้แก่ผู้มาเยือนทำให้ชุมชนแห่งนี้เป็นหนึ่งในชุมชนต้นแบบในการจัดการท่องเที่ยวโดยชุมชนของจังหวัดสมุทรปราการ